โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกับ Rainbow Friends เอ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงตอนนี้เราอยู่ในแมปวิ่งแข่ง Rainbow Friends พี่ฝน
โอ้งั้นหมายความว่าที่เราตัวแตกเมื่อกี้นี้เรนโบว์เขางับเราว่างั้น
ไม่รู้อาจจะหมดรอบแล้วมั้ง้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขากดเขากดให้เราคลิกแล้ว
อ๋อ เวลาคลิกไงต้อง cooldown อีกเท่าไหร่สิบสองวิใช่ไหม
นี่ไงเขาเปิดให้เราคลิกแล้ว
แล้วเอาลืมอ๋อพี่เอกปิด ยู ไอ โถ
เปิดให้คลิกแล้วทุกคนนี่นี่นี่
โอ้แล้วคลิกนำหน้าพี่เอกไปเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ
ตอนนี้ได้ร้อยร้อยยี่สิบกว่าแล้ว
โอ้พี่เอกได้แค่แปดสิบสองเอง
ตอนนี้เพื่อนเขากำลังเตรียมวิ่งแข่งแล้ว
ไปแล้วนะ
เออไปแล้วเหรอเฮ้ยไปแล้ว
ปู้ โอ้ดูดิวิ่งหน้าสั่นเลยโอ้โหพี่ฝนแซงไป
เขามีปุ่มเปิดอัตโนมัติด้วย
เนี่ยเหรอทำงานอัตโนมัติเออต้องมีอย่างนี้ไม่งั้นเรากดจิ้มตายกันพอดี
ใช่แล้วไม่งั้นเราคงแย่แน่นอน
อ๋อเอาละเดี๋ยววิ่งก่อนนะรอบนี้จะได้ตังค์เอามาเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปหมุนเลือกสัตว์เลี้ยงใช่ไหมอุ้ย
หมุนอะไร
บลู
บลูมาทุกคนพอบลูมาเท่านั้นเราก็ตุยเลย
โอ้พี่เอก พี่เอกโดนบูสะกิดพี่ฝนพี่เอกยังไม่ได้เลยยังศูนย์อยู่เลยอะ
ไม่ได้อะไร
มงกุฎไง
เออไม่ได้กันทั้งนั้นแหละ
ไม่มีใครได้เลยเหรอ
ใช่แล้วยังไม่มีใครได้
โอ้โหดูบูไปดิบูจัดการเพื่อนอีกสามแล้วอะ
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อือสุดยอดไปเลย
<laughs> เพื่อนวิ่งแซงทางโค้งมาแล้ว
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่แล้ว
โอ้ดูดินี่เป็นไงมั่ง
ค่าพลังตอนนี้อย่างแรงมากทุกคน
มุมมองนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มุมมองนี่แปลกๆมันเหมือนเราวิ่งวิ่งเองไงไม่รู้อ่ะ
เหรออาหันกลับหลังได้ไหมเอ้ยหันกลับหลังก็ได้ด้วยโอ้ยได้ได้เออแปลกดีแฮะแมปนี้อ้าวเพื่อนวิ่งกลับไปทำไม
หันกลับหลังก็ได้เออ เพื่อนวิ่งแซงน็อกรอบแล้ว
เหรอเออเดี๋ยวขอออกมาวิ่งดูตัวเองดีกว่า ก็ดีนะเนี่ยโอ้โหแมปสีสันสวยสดใสมีสีรุ้งด้วยนะ
พี่ฝนได้หนึ่งมงแล้ว
เปียกยังไม่ได้สักมงหนึ่งเลยอ่ะ
เอาก็เมื่อกี้ให้คลิกไม่คลิก
โอ้คลิกไม่ทันนะขอสักมงหนึ่งก่อนได้ไหมทุกคน
นี่ไงได้หนึ่งมงแล้วข้างหน้าน่าจะทันอยู่
ทันจริงก็เปล่าเหลืออีกสามสิบสามวิ
ทันทัน ได้อยู่ได้อยู่ได้หนึ่งมง
นั่นไงประตูแรกครับทุกคนเรากำลังจะเข้าสู่ประตูแรกแล้วเราจะได้หนึ่งมง
ได้แล้วทุกคนทันไหม
โอ้โห
นับถอยหลังยี่สิบวินาทีทันอยู่ได้
ทันได้แล้วหนึ่งมงหนึ่งมง
ใช่หนึ่งโมงอันนี้ไกลมากเลย
โอ้โห เอาละเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำการซื้อของนะเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าว่าตรงเนี้ยมีการหมุนซื้อสัตว์เลี้ยงอ่ะตัวอะไรบ้างนะทุกคน อีกห้าวิพอดีเลย
มัน มันน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าเป็นบลูเป็น orange เป็น green อะไรนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ต้องไปดูก่อนว่าได้ตัวอะไรอะนะ นี่นี่นี่มีไข่อยู่ตรงนี้พี่ฝน
โอ้ไข่เขาหน้าตาดีอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเราจะได้บลูใช่ไหม
ใช่ไข่หน้าตาดีต้องมีสิบโมง
สิบโมงเลยเหรอ
ใช่แล้วสีเขียวเนี่ยห้าสิบ
อันนี้เท่อะ
สีฟ้า
โอ้โห
เปิดให้คลิกแล้ว
คลิกอีกแล้วอ่ะคลิกก่อน
ใช่แล้ว
คลิกก่อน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 
นี่ใช้สองมือ
แต่ว่ารอบนี้พี่เอกว่าจะลองเอาโค้ดที่เขาให้ไว้หน้าเว็บมาเติมดูนะ
โค้ดอะเหรอ
เขาเขามีโค้ดแถมมาให้ด้วยทุกคนเพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น
ใช่เราจะได้มีมงเยอะขึ้นไง
อ่าแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวนี้นะรูปนกแล้วก็ใส่คำว่า release ทุกคน R E L E A S E release
ได้อะไรมา
แลกปั๊บโค้ดได้ยี่สิบห้ามง
โอ้โห ยี่สิบห้าโมงงั้นก็มาเปิดอันนี้ได้แล้วดิได้สองอัน
เปิดอันไหนได้ ได้สองอันเท่านั้นเองโถเอ้ย
ใช่แล้วลองเปิดดู ได้อะไรมากุ๊กกิ๊กกระลุกกุ๊กกุ๊ก
โอ้ ได้บู
ได้บูมา
จะดีใจทำไมเพราะบูต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วได้อะไรมาอีก
บูกับบู
งั้นพี่ฝนวิ่งไปก่อนแล้วนะ
เพียกได้บูกับบูตอนนี้มีร้อยเจ็ดเองแล้วเอาสัตว์เลี้ยงใส่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลย
นี่อุปกรณ์โอ้ไม่มีแบบใส่ทั้งหมดด้วยต้องเลือกใส่ทีละอัน
โอ้โห หน้าตาดีมากเลยพี่เอกลองปิดดูหน่อยเร็วเข้า
อืม เอาละมาดูบูกันดีกว่าบูอย่างเท่เลยตอนนี้พี่เอกวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
วิ่งไปเลย
เจ็ดร้อยเหรอโอ้โหนี่วิ่งเลยเจ็ดร้อยทุกคนโอ้โห
เออวิ่งเลยเจ็ดร้อยเดี๋ยวแซงพี่ฝนแล้วแป๊บเดียว
เฮ้ยพี่ฝนดูบูดิ
เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่เอกแซงไปแล้ว
อ้าวพี่ฝนไม่ได้ใส่เหรอ
เอาไม่ได้ใส่พี่ฝนมีที่ไหนแล้ว
อ้าวอ๋อยังไม่ได้หมุนเหรอ
ใช่แล้วยังไม่ได้หมุน
โอ้เดี๋ยวพี่ฝนไปหมุนมาดิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝนไปเล่นต่อ
ดูดิบูก็ยังวิ่งมาไม่ทันน่ะ
บูเขาวิ่งช้า
ใช่แต่ว่าตอนนี้พี่เอกขึ้นมาเก้าโมงแล้วนะตอนนี้พี่เอกอยู่ที่อันที่สาม
<laughs> อ๋ออันที่สามแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เออไปเร็วเหมือนกัน
มีโอกาสหมุนได้บลูอีกหนึ่งตัวแน่นอนเลยจากการเล่นจบรอบนี้นะพี่เอกคิดว่าอย่างนั้นนะนะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
โอ้การมีโค้ดนี่ก็ช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายๆนะอันนี้ใครวิ่งตามอยู่อะน่าจะเป็น Purple ใช่ป่ะ
พอพ่อใช่แล้ววิ่งตามที่ไหนเขาวิ่งไปก่อนตั้งนานแล้ว
เขาวิ่งตามเพื่อนอยู่ไงอ้าวทำไมเพื่อนไม่เป็นไรอ่ะ
เพื่อนตุยไปแล้วเปล่าหรือว่ายังไง
อ้าวหรือว่าเพื่อนหลบได้เปล่ามีหลบได้ไหมอ่ะ
เออเออ น่าจะหลบได้เปล่า หลบซ้ายขวาอะไรงี้เปล่าเออ
อ๋อ
ใช่ใช่ เขาไม่ได้วิ่งอัตโนมัติเขาอาจจะหลบได้
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าต้องลองดูว่าเราหลบได้จริงไหมนะ
เออเออลองไม่วิ่งอัตโนมัติเหลืออีกสิบสองวินาที
เอาละ พี่เอกจะไปหมุนได้อีกหนึ่งอันพี่ฝนมีได้สิบสองมงตรงนี้นะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เอาละเดี๋ยวรอเตรียมเอาทำงานอัตโนมัติออกนะทุกคน
ทำงานอัตโนมัติออกคราวนี้พี่เอกก็จะต้องหลบรัวเอง
โอ้ต้องหลบบัวเอง
ใช่แล้ว เอามาหมุนไข่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อ่าโอ้มันมันไวเกินไปอ่ะ
มาเร็วเข้า
นี่หมุนกระลุกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ได้อะไรมา
โอ้โหสามบูเลยคันนี้
ได้สามบูเลยเฮ้ยแต่น่ารักอยู่
ได้ เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
เขาเอามารวมร่างกันได้เปล่า
เอาห้าตัวมารวมกันเหมือนกันจะได้เป็นบูสีทองพี่ฝน
ใช่แล้ว อ้าวเขากดคลิกแล้ว
เอากดแล้วเหรอกดไม่ทันสักทีเลยนี่โอ้คราวนี้เก้าร้อยแล้ว
โอ้ไปเร็วมาก
เฮ้ยอย่างนี้มีทางที่จะสู้เพื่อนได้แล้วแต่เพื่อนรู้สึกจะได้ตัวแปลกๆกันมาเยอะเลยนะ
เพื่อนเขาเล่นนานแล้ว
เอาแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เอาเดี๋ยวคราวนี้พี่เอกจะต้องหลบบัวเองนะ
หลบเอาเองอยู่แล้วโอ้โหพี่ฝนดูดิวิ่งจนแบบเหมือนวิ่งถอยหลังเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน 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 มันไม่ค่อยตรง นี่ นี่ต้องให้ตรงๆไปแล้ว
ต้องลองหลบดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ออกมาตอนนี้
บูยังไม่ออกมา ดูดิ เหมือนวิ่งอยู่กับที่เลย แต่ว่าไปเร็วมากๆเลยนะ
ใช่แล้ว ตัวสั่นหน้าสั่นมาแล้วบูมาแล้ว
บูมาแล้ว พี่ฝนทำไงดี
พี่ฝนหลบ เฮ้ยหลบได้อ้าวเฮ้ยไม่ได้อ่ะ
หลบได้จริงเหรอ หลบได้จริงเปล่า
ฮะ ลองลองดูจิ
เขามาจะถึงพี่เอกแล้ว เดี๋ยววิ่งเองดีกว่า นี่ออกด้านข้างไว้
ออกด้านข้าง หลบออกด้านข้าง
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไงได้เปล่า
เขาแรงกว่า
<laughs> เขากวาดไปเลย
ใช่เขากวาด นี่เหมือนพี่เอกวาร์ปเลยอะดูดิ
ใช่แล้ว
เฮ้ย พี่ฝนเหมือนวาร์ปเลยอะ
มันปุ๊บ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 ไปอัตโนมัติเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอปิด ยู ไอ ดิ ดูดิ เหมือนวิ่ง slow motion นะ
เออวิ่งสวยเลยท่าสวย
เออแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ slow motion นะทุกคน ดูดิ เร็วอะ เร็วจนบูตัวข้างหลังไม่ทันเลยอะ
ตามไม่ทันเลยใช่ไหม
นี่ไง วิ่ง slow motion มาก ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
เออวิ่งตามไม่ทันเลย
ภาพสวย
ใช่ภาพสวย ภาพสวยอันนี้ภาพสวยมาก
เอาละ ตอนนี้พี่เอกได้มาอีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดแล้วนะ สิบแล้วพี่ฝน
โอ้ได้เร็วอ่ะ พี่ฝนยังไม่ได้เลย
อืม พี่เอกจะหมุนบูไปเรื่อยๆ เพราะว่าบลูมีโอกาสทำให้พี่เอกได้เยอะขึ้นแน่นอน
เดี๋ยวพี่เอกหมุนบูได้อีกตัวอีกสองตัวใช่ไหมพี่เอกก็จะสามารถเอามารวมร่าง
เออ ตอนนี้พี่เอกมีบูอยู่สามใช่ไหม การจะอัพบลูขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องใช้ทั้งหมดห้าตัว แต่ว่าพอรวมร่างแล้วอ่ะ โดยมากแล้วอ่ะนะ ตัวที่รวมร่างเป็นสีอื่นสีทองเนี่ย ก็จะพลังจะไม่ได้รวมเท่ากับห้าตัวไง
เอาแล้วอย่างนั้นจะไปอัปเกรดรวมกันทำไมอ่ะ
อ้าว ก็ถ้าเรามีเยอะๆ เรามีเป็นสิบตัว เราเอามารวมกันน่ะ ก็จะใส่ได้เยอะกว่าไงตอนนี้
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
บูหนึ่ง หนึ่งตัวสามร้อยอ่ะ ห้าตัวถ้าเป็นตามคิดง่ายๆก็ห้าสามสิบห้าก็พันห้าใช่ไหม แต่ว่าพี่เอกว่าไม่ถึงหรอก
อัน ต้องลองดูต้องลองดู
ต้องลองดู
ใช่แล้ว
โอ้ย ได้อีกหนึ่งโต โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีบปิด ต้องรีบปิด มันเร็วอะ คุมไม่อยู่ ทำไงดีอะทุกคน
ค่อยๆค่อยๆ
ต้องเอาบูออกก่อนใช่ไหม อื้อหือ สงสัยต้องเอาออกก่อนแล้วค่อยเดินอะ
ได้ไหม
เฮ้ยได้อะไรมา
เฮ้ยได้อะไรมา
ได้ใครมาเนี่ย อันนี้คือสีน้ำตาลคือบราวน์นะ แล้วบราวน์
เขาให้คลิกแล้ว
บราวน์นี่คืออะไรเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แล้วใส่บูได้อีกไหม ใส่ไม่ได้แล้วพี่ฝน ใส่ได้แค่สามโต
เขาให้คลิกแล้วได้คลิกยัง
ไม่ได้คลิก ตอนนี้ไม่ได้คลิกก็พันหนึ่งแล้วอ่ะ เอานะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งแล้วนะ
วิ่งไปก็แซงพี่ฝนแล้วพี่ฝนยังไม่มี
อือหือ พี่ฝนไม่ซื้อเหรอ
ยังไม่ซื้อไงก็ยังไม่ได้ใส่โค้ดไง
อ๋อ ไม่ใส่โค้ดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่
โถ่เอ้ย มันดีดีกว่า หรือว่าจะเอาห้าสิบเลยดีนะ ถ้าเราเอาห้าสิบเลยพี่เอกว่าน่าจะได้เยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ากระเถิบขึ้นไปอีก เหลือแค่ตรงส่วนหัวแล้วเป็นหัวใหญ่ๆอ่ะพี่ฝน
งั้นพี่เอกก็ลองวิ่งไปดูก็แล้วกันให้มันได้ห้าสิบแล้วก็ค่อยมาหมุนกุ๊กกิ๊กกระลุกกุ๊กกุ๊ก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะรอให้หมุนให้ได้ห้าสิบ วิ่งให้ได้ห้าสิบ แล้วมาหมุนทีเดียวแล้วกันนะทุกคนนะ นี่พี่ฝนดูนี่ดิ
มีอะไรมาอวดเหรอ
กว่าจะได้ห้าสิบเจ็ดแล้วอ่ะเดี๋ยวขอหมุนก่อนนะ
เฮ้ยได้เร็วจังเลยอ่ะ
พักใหญ่เหมือนกันเอาละหมุนละกุ๊กกุ๊กกริก
ได้อะไรมา
ได้กรีน
โอ้โหมหากาพย์ด้วย
เออเดี๋ยวขอดูก่อนนะกรีนได้เท่าไหร่พี่เอกต้องเอาอันนี้ออกใช่ไหมแล้วก็เอากรีนใส่
เฮ้ยสุดยอด ขอให้คลิกแล้วนะ
โอ้กรีนนี่เก้าร้อยพี่ฝน
โอ้ยสุดยอดเลยนะ trade trade มามั่งเร็วเข้ามีตัวไหน trade มาไม่ใช้มา
อ่ะเดี๋ยว trade เอากดไม่ได้เหรอเอา trade เอาได้แล้วได้แล้ว
trade มา trade มาทุกคน
trade ให้พี่ฝนก่อน
อ๋อมาแล้วขอหนึ่งโต
เอาสีฟ้ากับสีฟ้านี่ไปสองโต
สีฟ้ามาโอ้สุดยอดเลย
อ่า
เยี่ยมเลยแบบนี้
เอาไปดิ
เอามาแล้วไง
กดดิเออโอ
กดแล้วนี่ทุกคน้
ใส่เลยโอ้วิ่งเร็ว
โอ้วิ่งเร็วจัดเลย
<laughs> วิ่งหัวทิ่มเลยเอาไปลุย
อ๋อ ลุย
โอ
โอ้
้โห
<laughs> ไม่ต้องมีเองทุกคนเราขอยืมเพื่อนเอา
ง่ายดีนะ <laughs> โอ้เก้าร้อยแสดงว่าไม่ต่างกันมากพี่ฝน
ฮะไม่ต่างกันมากเหรอ
ไม่ต่างกันมากกับบลูตัวแรกไงบลูตัวแรกนี่ก็สามร้อยถูกป่ะขนาดตัวธรรมดา
นะพี่ฝน พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเยอะกว่าถ้ามีหลายโตไง
อืมพี่เอกคิดว่าเยอะกว่าในกรณีที่แบบมีสามเท่าขึ้นไปอะไรเงี้ย
โอ้จะว่าไปนี่พี่ฝนวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราหมุนเอาแต่อืมแต่บูไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เอกรอเก็บหมุนเอาห้าสิบอีกโตนึงดีกว่า
เก็บหมุนห้าสิบอีกโต๊ะหนึ่งเหรอ
หรือว่าจะเอาหมุนเอาแต่บลูมาลองทำตัวโกลเดีย
ก็ลองดูก็ได้นะเดี๋ยวเอาเทรดกลับคืนไปไง
ได้ได้ได้รอบนี้หมดรอบนี้พี่เอกคงได้ประมาณสักสามสิบนะ
สามสิบเลยเหรอ
อืมก็ตอนนี้พี่เอกเหลือสิบหกไง
โอ้ดีจังเลยเนี่ยพอหมุนได้เยอะแล้วก็มีบลูคอยวิ่งตามมันจะทำให้เรามีพละกำลังสูง
อืมเป็นบลูแบบบลูโกบลูโก
<laughs> ยังไงเนี่ยทำแม่งทำแม่ง
ทำไมอ่ะก็
เอาบูโกลบูโกลก็บูโกล
ก็เขาเป็นบูไงแล้วเป็นสีทองไงก็ต้องเป็นโกใช่ไหมล่ะ
เอาอีกสามสิบกว่าวิเราจะไปดูกันดีกว่าว่าพี่เอกจะสามารถหมุนบลูออกมาได้หรือเปล่า
ได้ยี่สิบแล้วหมุนได้สองโตแล้วไง
ต้องโตงั้นนี่ไงเดี๋ยวเอาของพี่ฝนกลับคืนไป
อืมเหรอโอ้นี่นี่ยี่สิบห้าแล้วพี่ฝน
อ่างั้นเทรดกลับไปเลยก็แล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ นี่เราจะเทรดกันตอนวิ่งเลยเหรอ
<laughs> เทรดเลยเอาเดี๋ยวคืนไปเลยเอาคืนไป
เอาแล้วพี่ฝนจะวิ่งไงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนเก่งอยู่แล้ว
แหม
แค่นี้เองเราทำได้
เดี๋ยวเราพอกดเทรดไปแล้วไม่วิ่งแล้วจะหยุดเลยเหรอ
นี่ไงไปแล้วไปต่อ
โอ้ไม่ได้อ่ะได้แค่ยี่สิบห้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองหมุนดูสองโต
อ่ะลองหมุนดูจี้ได้เปล่า
เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจ
มาเร็วเร็วเร็ว
ใจ พุ่ง <laughs> เร็วจัด
แรงมาก
ฮึบกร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 ึบได้บลูมาอีกแล้วตอนนี้เป็นบลูเท่าไหร่แล้วเนี่ยขอดูดิหนึ่งสองสามสี่อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ได้มาแล้ว สี่ เอาอีกหนึ่ง
ได้ไหมขอบูขอบูตัวอื่นอย่าออกนะโอ้
เย้ เอามาเร็วเข้า
ได้แล้วได้แล้ว เราก็จะทำการฟิวชั่น
ได้บลูสีทอง
ได้เป็นโกลบู โอ้โหพันสอง
ใส่มาเลยใส่มาเลย
เฮ้ย พี่เอกว่าดีกว่าไปหมุน ห้าสิบอีกนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดได้คลิกแล้วหมดเวลา
จริงๆนะพี่ฝน
เอาวิ่งเลย
เอาวิ่งกันนะ
วิ่งเลย วู้ฮู
ตอนนี้พี่เอกได้สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
้
แล้วเนี่ย
โอ้วิ่งเร็วอ่ะแซงไปแล้วแป๊บเดียว
โอ้ แป๊บเดียวเองนี่ โอ้โห
โอ้
มาถึงสามแล้วอะ
เออนั่นหมายความว่าถ้าเรามี green ไหนพี่เอกลองเปิด green ดิ
กรีนเหรอ
อ่าลองอัปเกรด green นี่ถ้าเรามี green หลายๆโตจะได้อะไร
อันเนี้ย บลูเนี่ย สามร้อย ถูกป่ะ
อ่า
แล้วพี่เอกใช้ ห้า ตัวรวมกัน ถ้า สามคูณห้า ได้ สิบห้า คือ พันห้าร้อย ถูกไหม
ลองกดปุ่มอัปเกรดดูหน่อยดูซิว่า green โอ้นี่ไง green เป็นสีทองทุกคน
ก็เป็นสีทองหมดทุกตัว
<laughs> เออก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ อัปเกรดเป็นเรนโบว์ได้ด้วย
อ๋ออัปเกรดเป็นได้อีกเหรอ
โอ้โห งั้นหมุนอันแรกอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เออลองลองดูที่ตอนนี้ได้ไหนแล้วยี่สิบแล้วใช่ป่ะ
ได้ยี่สิบ ไม่ได้พี่ฝน
เอ้ย
เราต้องมีอย่างน้อย ห้าสิบ เพื่อหมุนเอาบลูมาห้าตัวใช่ไหม
อ๋อหมุนบูห้าโต
เออ ถ้าหมุนบลูได้ห้าตัวแล้ว มันไม่ได้เป็นห้าเท่านะ มันเป็นแค่สี่เท่าของตัวเดิม
เราก็จะได้เป็น blue purple มา
ไม่ใช่ purple แต่เป็นบลูที่เขาเรียกว่าเรนโบว์
เรนโบว์อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหม ถ้าเอา พันสอง ไปคูณสี่ได้เท่าไหร่อ่ะ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ก็ตัวนั้นก็จะกลายเป็น สี่พันแปดร้อย เลยนะ
โอ้โห แต่ว่าเราจะต้องหมุนหลายรอบหน่อย
ใช่ ดีกว่ามาหมุนตัวนี้หรือตัวนี้อีกนะ
โอ้ตกลงเข้าใจกันไหมทุกคน
เข้าใจดิ ก็แค่อัปเกรดแล้วก็จะคูณสี่ไง แค่นั้นเอง
เอาเอาไม่เป็นไรทุกคนพี่ฝนเริ่มงงๆแล้วล่ะ
อ่า ถ้าเป็นตัวเลขก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> เอาละ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนให้กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนเช่นเดิมจ้า
วันนี้พวกเราก็ต้องลากันไปวิ่งก่อน
เอาล่ะพวกเราหมดเวลาอีกนิดเดียวอีกสิบวิ
โอ้ เดี๋ยวขอไปหมุนก่อน จริงๆติดใจกับการหมุนไข่แล้วเอามารวมร่างมาก ชอบเป็นการส่วนตัว
ใช่ ชอบมากทุกคนแต่เรื่องคิดเลขให้มันรวมกันเท่าไหร่พี่ฝนไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอ้ อาจารย์ เอ้ย มีคนส่งของให้พี่เอก พี่ฝน
เฮ้ยมันเฮ้ยขอมั่งขอมั่ง
โอ้ ให้สีน้ำตาลมาเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขอขอมั่งโอ้โหมีคนเทรดให้ด้วยสุดยอด
อ้าว ยอมรับไม่ทัน
เดี๋ยวเอาไม่ทันหรอเดี๋ยวให้เพื่อนเทรดใหม่
เอาเพื่อนไม่เทรดให้แล้วเดี๋ยวพี่เอกหมุนอันนี้ก่อนนะ
เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนคนไหนล่ะ
เพื่อนคนไหน หมุน
เพื่อนคนไหนไม่รู้
หมุนแล้ว โอ้ ได้น้ำตาลมาอีกหนึ่งโต
โอ้สุดยอดเลย
หมุนอีก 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 หมุน โอ้
โอ้
ย ไม่ทำอะไร หมุนกันอย่างเดียว มัน โอ้ ได้สีเขียวมาแล้วพี่ฝน
เอ อ
โอ้ ไม่ได้อ่ะ คราวนี้ไม่ได้อ่ะ
เขาให้คลิกแล้ว
เขาให้คลิกอีกแล้ว ไม่คลิกหรอก
เออเขาให้คลิกแล้ว
คลิกแค่บวกสองเอง นั่งทำอันนี้ดีกว่า สนุกดี สีฟ้าหกร้อย อันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อันนี้เอาออก เอาอันนี้ขึ้น เอ๊ะ อ่า เรียบร้อย ไปลุยกันดีกว่าทุกคน ปิ้ว โอ้ ตามมานะพี่ฝน
เออตามไม่ทัน